เอาลิ้นขึ้นเอาลิ้นขึ้น
เอาไว้นะนะ
จะสวบไหม
จับไหม
ตากลัวไหมตา ตากลัวไหมกลัวไหมคะ ไม่กลัวเหรอลูก ตาไม่กลัวเหรอคะ ไม่
พี่ตามตังค์ให้ไหมลูก
เอาตังค์ให้ไหมลูกเอาตังค์ให้ไหมคะ
นี่ตามมาแล้ว
ไม่เอากลัว
มาเร็ว
พี่ตากลัว
พี่ตากลัวเหรอลูก
พี่กายทำไมพี่กายไม่กลัวล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาถ่ายรูป
ไม่เอา
เอาเร็ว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  อุ้ย
ว่ายว่ายมาแล้ว
อุ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ทางนี้นี่เร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
กลัว
ไม่เอาไม่เอา
พี่ตากลัวพี่ตากลัวเหรอ โอ้ยระวังหางมัน ระวังหางมันนะ
เป็นคน
เว้ย
พาไปเที่ยวหน่อย
ลิตาตัวจริงหรือตัวปลอมลูก ลิตาตัวจริงหรือตัวปลอมนี่น่ะ ตัวอะไรฮะ
มาจากไหนจ๊ะ
ไม่รู้
หนูไม่รู้ ไม่ใช่ตัวจริงเหรอคะ ทำไมมันเดินได้ล่ะ
มาจากภูเรือเปล่า มาจากไหน
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เออมันจะ
ใจพี่ตาถ่ายรูปค่ะ
มันจะกินปลาแอนแล้วน่ะ
มันสวย
อะไรนะจะแยกทางกันแล้วเหรอ จะแยกทางกันแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
เอ้า
จะไปกินข้าวเจอกันที่กินข้าว
เอาเหรอ นึกว่าจะแยกทางกันแล้ว
ใช่
ใช่เหรอคะ
เร็วๆ
โอ้ระวังรถมานะลูก
ดีค่ะคุณสี มาคุณสี
สวัสดีครับใคร
มาคุณสี
สวัสดีครับ
คนค่ะ
เอฟ ซี
สวัสดีคนค่ะ
สวัสดียกมือขึ้นด้วย
มาคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนครับผม เกียวจะไปไหนครับ
เดินไป จำไป ไป
ไปไหนครับ
ไปขอค่ะ
หืม เกียวกลับบ้านครับ บอกทีที่เกียวกลับบ้านครับผม เกียวมาแต่ไหนครับ
จะมาจากเดียว
ไปเที่ยวเหรอครับ
ไม่เชื่อกูกูเดียว
ไปเที่ยวโตเกียว เกียวไปเที่ยวที่ไหนครับ
เชื่อกับเดียว
เขาค้อครับ อย่าเล่นขวดนมครับผม อีลุงทำอะไรครับ
อีครับ
ขับรถเหรอครับผม พี่นาริตาทำอะไรครับ
ที่จะทำนอน
พี่นาริตานอนแอนแอนล่ะ
เอ็นเอ็นนอน
แอนแอนนอนแล้วป้าล่ะป้าทำอะไร
ป้าป้าตรง
ป้าทำอะไร
ป้าทำตรงนี้
ป้าทำตรงนี้ป้าอยู่ตรงนี้เหรอ ป้าอยู่กับเกียวเหรอครับ
ป้าตรงนี้
ป้าอยู่ตรงนี้ แล้วเกียวอยู่ตรงไหนครับ
ไปตรงไหน
ไปตรงไหน
ตรงนี
ไหน้เกียวคนไหนยกมือขึ้นสิ
ตรงเดิน ตรงโก
เกียวทำอะไรขวดนมนะลูก
คุณนม คุณนม คุณนม
ขวดนมใคร
คุณนมคุณนม คุณนมคุณนม คุณนม
เดี๋ยวให้ป้าถามก่อนเกียวไปโรงเรียนไปหาใครครับ
ไอ้เหี้ย
เกียวชอบเรียนไหมครับ ชอบไหมครับ
ป้า
ครับ
อืม
อะไรครับ
อืม
ทำไม เอาไปให้แอนแอนเลย เกียวทำอะไร เบิ่งพี่น้องริมนม เอาหัวนมไปไหนอ่ะ อุ้ยไม่มีที่ดูแล้ว ทำยังไงล่ะที่นี่ล่ะ ทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะ
ทำแบบนี้
ทำแบบนี้ทำไม จะกินได้ไหมล่ะ อ๋ออย่าเล่นครับผมอย่าเล่นครับ เอาไปให้แอนแอนเก็บไป
เอาอ่ะ
ให้แอนแอนนะ
เอาทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเธอ
เอาไปให้แอนแอนเลย
ทำไมทำอย่างนี้
บอกสิ บอกสิทำให้หน่อยครับ
งั้นเลิกกินเลย
ทำให้หน่อยครับผม
แอนไม่ให้กินแล้ว
เกี่ยงแอนเนี่ยเกี่ยงแอนแอนเหรอ
กินแล้ว
เกี่ยงแอนแอนเหรอ
ไม่ให้กินแล้วนะ ดูดนมขาดแล้ว เดี๋ยวเธอ
ง่วงนอนไหมครับ ง่วงนอนไหมครับ
ไปเพื่อนนอน
ไม่ง่วงนอนหรอ
ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ง่วงนอนเลยครับผม ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
อืมขับรถ
ลุงขับรถ
ขับรถไปไปไปเที่ยว
<laughs>
ไปที่
ไปเที่ยวไหนครับ
ที่เขาค้อ
เที่ยวเขาค้อเหรอ จะเอ๋
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ตอนเย็นนะคะล่าสุด คุณแม่ดูแลลูกๆบุ้ย ในเวลาให้อาหารเย็นนะครับ
ใครอยากได้น้องปอมมีจำหน่ายแล้วนะคะ
สอบถามเข้ามาได้นะคะผม
เริ่มต้นที่สิบใบเทาค่ะ
ว้าว
ปอมแท้แบบน่ารักไม่ผิดหวังนะคะใครอยากได้นะ หยุดหยุดหยุดไม่ให้การลวก และตอนนี้ก็ท้องอยู่อีกสองนะคะ ใครอยากได้ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ น้องปอมมีแล้วนะคะ
เอาเอาแม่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 
เออมันลงแล้วล่ะ
มา
ผมบอกเขาดอก ก้อนหลงมันซื้อ
เบอร์มันคือโซ่สกิลเอลแท้นอ
มันขึ้นต้องหันบ่ได้สมเพราะว่ามันอายุยังหน่อยอยู่
อืม
แต่ว่ามันลงแล้วอยู่ จักโตละลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาถ้วยเสียไปใส่วะ
หืม
ถ้วยถ้วยเสียไปใส่สองอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าถ้วยแล้วพ่อสามอัน เบิ่งกันนะลูก ใครอยากได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะทักมาได้เลยนะจ๊ะ มีจำหน่ายแล้วนะคะ เว้ย เมียมึงเมียเกี่ยวเบิร์ด ความแท้ หน้าหมีตัวสั้น ขนฟูฟูฟ่องๆเลยนะคะ ใครอยากได้มากันได้เลยจ้า ถามว่าข่อยคือเลี้ยงหลายข่อยก็เลี้ยงพ่อขายนั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้มาเลยนะจ๊ะ มาตำได้เลยจ้ะ อย่าเฮ็ดให้กันลูกอย่าฆ่าตาเดาหัวคอกกันหลายมากินมากิน